นี้ผมพลังสู้เพื่อนไม่ได้จริง
อ่ะพี่จ๊ะคะ
เออผมจะพูดถึงเอ่อดาวน์โหลดของเราแล้วกันนะฮะ
ง่ายนี่ ได้เลยครับ
ดาวน์โหลดของเราคือดอกจันหนึ่งสองสามสอง คือบังเอิญเดี๋ยวดิคือบังเอิญว่าหนังฮ่องกงเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าพระเอกเนี่ยทำไมต้องหัวเราะสามครั้งเท่านั้นนะมันจะเหมือนกับดาวน์โหลดของเราครับ ดอกจันหนึ่งสองสามสอง ห้าห้าห้าสามอ้าวเดี๋ยวดิคุณ
ดาวเรื่องเดียวกัน
เราไม่รู้จะทำยังไงต่อจริงๆอ่ะ
เออ
ดอกจันหนึ่งสองสาม
สองห้าห้าห้า
สองห้าห้าสามารถโหลดได้ทุกเพลงของ Season Five เลย
ได้เลยในในนั้นนะอย่าลืมกดโทรออกนะ
เออ
ไม่น่าหาเรื่อง
ได้
ตัวเองเลย
ต่อไปอาชี
อาชี
เปลี่ยนชื่อต้องต้องเปลี่ยนเสียงแล้วใช่ไหม
อร่อยทวิตเตอร์ทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์กับสีสันไฟแบน
อะไรครับเนี่ย
ถ้าเกิดเป็น iPhone เนี่ยก็โหลดใน iTunes ได้
นี่อาม่าแล้วเนี่ย
ก็ใช่เลยสิ
เสร็จแล้วล่ะ
ยากแล้วโจทย์ยากแล้วทำอะไรไม่ถูก
งั้นออกก่อนเลย
พี่กลับมาก่อน พี่
นะนะนะ
อ่ะพี่ทวิตเตอร์
ว่าไงนะ
ไม่ทวิตเตอร์ไปละอินสตาแกรม
ทำไมนี่จะให้เราเสียลูกวงไปมากกว่านี้
ก็เห็นความสามารถเยอะ
เออ
จะได้แบบว่าทุกคนคนที่ดูเนี่ยจะได้เห็นความสามารถเยอะๆเห็นลูกบทในการร้องเพลงเสร็จปุ๊บเรียนเสียงได้เอง
เล่นตลกด้วย
อีเวนต์จะได้มาเยอะ
ครับมองหน้ากันนะ
ซวยแล้วขโมยหมดเลยอะ
อ่ะๆอินสตาแกรมอินสตาแกรม
พี่ก็รีบขโมยชิปมังไปซะ ให้คนนี้เขาคิดต่อ
ฝากอะไรดีอ่ะ ทวิตเตอร์อ่ะ
ฝากอะไรดีตอนนี้เราจะใกล้เออวาเลนไทน์แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากอีเวนต์ไว้ด้วยนะครับ ในอ้อมใจของทุกคนถ้าอยากจะโหลดอีเวนต์นี่ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีหลายๆเพลงวันที่จะใกล้เลือกนะครับ
ไม่รู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่คือเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ทำไปเรื่อย ตัวอะไรก็ได้
อ่ะดีดีดีก่อนโหลดเข้าไปเลยนะในในเว็บไซต์ของ
ครับ
ของ Season Five
ค่ะ
นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามพวกข่าวสารได้นะครับ แล้ว Facebook นี่ตอบเองหมดเลย
แน่นอนครับ
อืม
อ่ะทำไมเสียงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมนะ
ง่ายเหมือนเดิมเลยอ่ะ
มีอินสตาแกรมไหมอินสตาแกรมอินสตาอินสตาแกรมของ Season Five
อินสตาแกรมก็มีของไม่ไม่มี
ของของของ personal ของแต่ละคนไป
ครับ
ครับ
อ่าแฮชแท็ก season five band ครับ เราไปเจออินสตาแกรมของพวกเรา อินสตาแกรมส่วนตัว
ครับ
แต่ก็เข้าไปพูดคุยกันได้ครับ
ใช่
หล่อไม่สุดท้ายหล่อ
เหนื่อยนะ
อ้าวไม่ได้ทำเสียงอื่นนี่หว่า